วันนี้ตาลคู่เอกใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่รู้แพ้ชนะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเต็มที่แล้วทั้งทั้งทั้งการซ้อมทั้งการชก
ถือว่าทำเต็มที่แล้ว
ถ้าแพ้มาโกรธไหม
ไม่โกรธแพ้ชนะได้หมด
หรอ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ตาลมันเก่งกี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ประมาณ ห้าสิบหกสิบประมาณนี้
เราชกจริงครับ เราไม่ได้ชกเล่นครับ
หนูไม่อยากดูเลยอะ
วันฉลองพรุ่งนี้ครับอาสอนใหญ่เลย
<laughs> ไม่อยากดูเลยอะ
บอกแล้วไงทีม แตะขวาโอ้ยเมกเอาจริงเหรอวะเอ้ยเปิดเปิดเห็นเตะขวามา และสกลดาราพัฒน์บอกว่าแขนหลบครับแขนหลบ
วันนี้ตาลคู่เอกใช่ไหม
ใช่ครับคุย
โอ้โห มีแบบเขาเรียกอะไรโค้ชใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โค้ชไประดับระดับแชมป์โลกปรบมือก่อน
สวัสดีครับผมแสงอาทิตย์ลูกซางดินครับผมเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี เอเชียรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับอันดับเก้าของโลกครับผม
โอ้แชมป์โลกเลยคิดว่าวันนี้ตาลเป็นยังไง
ผมมองว่าวันนี้ครับก็มีโอกาสที่จะชนะครับแต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบช่วงชกจะแพ้หรือชนะผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยสู้เต็มที่แน่นอน
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอน
ไม่รู้
กดกดดันไหมกดดันไหม
ไม่ไม่กดดันเท่าไหร่ครับไม่รู้แพ้ชนะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเต็มที่แล้วทั้งทั้งทั้งการซ้อมทั้งการชก
ถือว่าทำเต็มที่แล้ว
กลัวอะไรที่สุดไหมไม่มี
กลัวแบบได้แผลแล้วโดนเมียด่าโดนเมียด่าโดนเมียด่ามาก
กลัวเมียเฉยเลยต่อยมวยกลัวเมีย
แต่แต่รู้ไหมว่าเขาชอบแอบกินขนม
ก็ ใช่ครับก็ซ้อมมวยเสร็จนี่คือเตะเป้าเนี่ยหมดยกปุ๊บใส่น้ำโค้กเลยผมตกใจเลยผมเห็นวันแรกเนี่ยเฮ้ย
อ๋อแต่แต่จริงๆก็คือนักร้องมาต่อยมวยอะนะ
ใช่เราก็เข้าใจนะเพราะเรานักมวยอาชีพเขาก็กฎระเบียบค่อนข้างที่จะเข้มข้นกว่า
เออกลัวอะไรที่สุดก็คือกลัวเมียเนาะ
โดนเมียด่าโดนเมียด่ามาก
ตอนนี้เมียหายไปไหน
ไม่รู้ว่าเดินหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เมียน่าจะไปซื้อผ้าแปะแผลรอ
เออ
ไม่เราผมว่าน่าจะไปหากินไอติมมากกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ ฉันเปลี่ยนเชียร์คนนี้ได้ไหมอ่ะฉันเปลี่ยนเชียร์คนนี้ได้ไหมอ่ะฉันเปลี่ยนเชียร์เชียร์คนนี้ได้ไหมอ่ะวันนี้คู่คู่เอกนะคะอ่ะชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เมกอภิสิทธิ์ครับ
คิดว่าสู้ได้ไหมคะ
ผมยังไม่ได้นอนเลยครับ ผมยังไม่ได้นอนเลยครับ ไม่รู้จะสภาพไหน ไปแอบกินเบียร์มาแล้วครับ ไม่ต้องห่วง
คิดว่าแบบกลัวอะไรกังวลอะไรไหมวันนี้
โอ้หมัดมวยครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ได
เพราะเราคุยกันแล้วครับว่าถ้าเกิดต่อยหน้าให้ให้ต่อยแค่นี้
้
ให้เคกเอาเ
พอ
อ๋อ
คกเคกหัวเอา
อ๋อเนี่ยนี่คือเล่นสนุกกันเลย ตาลขอโทษนะแม่อยากเชียร์เม็กแล้วอะ
โอ้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่ พี่ไหวเปล่า สู้ป่ะ
ห่วง
ถ้าชกแทนได้ชกนั้นเนี่ย
ถ้าสมมติว่าโดนแบบโดนแผลแบบคิ้วแตกลงมาเนี่ยจะขึ้นไปช่วยเลยไหม
เป็นหน้าที่ของหมอดีกว่าเป็นหน้าที่ของหมอดีกว่าของพยาบาลดีกว่าว่าถ้าเราไปเราไม่รู้เรื่องมันจะวุ่นวาย
ถ้าแพ้มาโกรธไหม
ไม่โกรธแพ้ชนะได้หมด
หรอ ตอนแรกๆอ่ะไม่ไม่ตื่นเต้นแต่ตอนนี้ใกล้แล้วเนี่ยรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าคนชก
เป็นห่วงไหม
เป็นห่วงมากค่ะเป็นห่วงมากค่ะเทรนเนอร์
เออเนี่ยเทรนเนอร์
เทรนเนอร์
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของความรู้อะอะความรู้แบบนักร้องอะนะแบบว่าไม่ใช่มืออาชีพนะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ตาลมันเก่งกี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ประมาณ ห้าสิบหกสิบประมาณนี้ครับ
โอ้ยเก่ง
สูสีไหมคู่นี้ที่เขาชกเนี่ย
ผมว่ามันก็สูสีนะเพราะเขาก็ไม่ไม่เคยชกเหมือนกันเพราะวัดจากประสบการณ์นะเราวัดจากประสบการณ์แต่เรื่องร่างกายอะไรเงี้ยเราเราเราเป็นรองตรงที่ว่าช่วงชกเราเราเล็กกว่า
อ๋อเขาเรียกว่ามวยรองป่ะอย่างงี้
มวยรองใช่ครับเขาเป็นมวยต่อเลยก็เขาเขาเป็นต่อเราเป็นรองแต่ผมว่าด้วยกับการความตั้งใจเขาด้วยเพราะอยู่ซ้อมผมดูซ้อมตลอด
เขาตั้งใจซ้อม
แต่เมื่อกี้สัมภาษณ์ตาลตาลบอกว่ากลัวเมียด่ามาก
ใช่คู่ต่อสู้ไม่กลัวนะแต่เขากลัวเมีย
ใช่
โอ้โห ของจริงอ่ะ
หน้ามันกังวลมากเลยอะ
<laughs> เป็นห่วงเป็นธรรมดาครับ
ห่วงไงก็เป็นห่วงแม่เป็นห่วงแฟนไหม
ไม่เมื่อกี้เขาเขารวมกันแล้วค่ะเขาคู่กันแล้วแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจะต่อยหน้าเขาให้เคาะกันค่ะ
เทคเอาเทคเทคหัวเอา
รู้แต่ว่าเป็นห่วง
ถ้าชนะให้อะไรเราบอกไปนะเอออาชีพนะ
อาชีพไหมมีอาชีพไหมเนี่ย มีต้องมีอัดบ้างแหละ
ไม่เราเคยคุยกันเราคุยกันอยู่แล้วเราคุยกันอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ต้องบอก
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นความลับ
ไม่ได้ต้องบอก
มันเป็น มันเป็นเรื่องภายในมันเป็นเรื่องภายใน
โอ้ไม่งั้น โอ้ไม่งั้นชาวด้อมเสียใจเลยอะเรื่องภายใน แป๊บนึงนะเรื่องภายใน
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เรื่องภายในแปลว่าอะไรเรื่องภายใน ชื่ออะไรรู้เลย
พี่มิตรพี่มิตร
เฮ้ยอยากคุยอ่ะเฮ้ยหุ่นดีทำไมหุ่นดีอ่ะหุ่นดีจังเลยใครอ่ะมานี่
พี่มิตรพี่มิตร
มานี่
สวัสดีครับ มิตรภัทรเดชเก้านิวมิวสิกนะครับ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมต่อยมวยไทยไอดอลนะครับ
เมื่อกี้ชนะรู้สึกยังไงบ้างคะ
นะดีใจครับ
อุ้ยชนะเหรอ
ใช่
ชนะเหรอ
ใช่
คู่ต่อสู้น้ำหนักเท่ากันไหม
ซ้อมมาวันเดียว
ไม่ไม่ อุ้ย ซุ่มซ้อม คือเดิมทีเคยต่อยมวยอยู่แล้ว เป็นเป็นนักมวยอยู่แล้วก่อนมาทำเพลงกับคุณจักรจันทร์วันวิสา
แต่ว่าพอเวลาเราต่อเอ่อนั่นเสร็จเนี่ยเราก็ต้องขอโทษกันและกัน
ใช่ใช่มวยคือกีฬาครับเหนือสิ่งอื่นใดคือน้ำใจ ต่อให้ต่อยกันแรงขนาดไหน ต่อยกันถึงเลือดตกยางออกยังไงลงมาก็คือเพื่อนก็คือพี่น้องก็ขอให้ทั้งน้องตาลและน้องเมกต่อยกันให้สนุกทำมันให้เต็มที่
เคย
เทคเอาเทคเทคหัวเอา
ถือว่าเราอ่ะเป็นรุ่นบุกเบิกที่เขาเอาศิลปินลูกทุ่งมาต่อยมวยให้คนดู
เพราะเขาคือนักร้องเนาะ
ผลจะออกมายังไงให้อยู่หลังคำว่าเต็มที่แล้ว โชคดีทั้งคู่ครับขอบคุณครับ
มวยเอ่อเอ่ออันนี้ขึ้นเวทีตอนไหนคะ อันนี้อันนี้ซูโม่รุ่นไหนคะ
แม่เห็นผมหนูเปล่า
โอ๊ยแป๊บหนึ่งอีฟถือก่อน เอ่อแป๊บหนึ่งนะคะพอดีไม่มีที่เก็บโทรศัพท์ค่ะเอ่อฝากหน่อยค่ะฝากฝากโทรศัพท์
ตรงนี้เหรอ ได้ด้วยวะ
ขอแบบจริงจังอะจริงจังวันนี้เรามาจริงจังแล้ว
อ่าจริงจังจริงจังมาจริงจังเรามาจริงจัง
สลับที่กันหน่อยกูสวยด้านนี้
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
เชียร์ใคร
ไม่อยากพูดมาก
อ่าเอาเป็นว่ารู้กัน
แป๊บนึงนะทำไมต้องกรีดอายไลเนอร์ทำไมต้องทาปากทำไมต้องแต่งหน้า
มัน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 เป็นอ่าเขาเรียกว่าเรา
ภาพวาด
มันเป็นภาพวาดไงแม่
เชียร์ตาล
เชียร์ตาล
แต่ในใจ
รักเมกนะเราแต่ว่าเราต้องเชียร์เพื่อนเราก่อน
<laughs> เออ
เชียร์เพื่อนเราก่อน support เพื่อนเราก่อนเพื่อนเราก่อน
เอออย่างนี้ได้
อ่ะ
ชกไฟไหนมันไฟนั้นต้องบอกให้อย่างนี้นะครับ
<laughs>
วันฉลองพี่นะครับสอนใจเลย
ไม่อยากดูเลยอ่ะ
เราชกจริงครับ เราไม่ได้ชกเล่นครับ
หนูไม่อยากดูเลยอ่ะ
ใครจะเป็นคนชิงรางวัลเงินหนึ่งแสนบาทในค่ำคืนนี้ครับ ชูป้ายอีกแล้ว และสัมพันธ์ดาราพันธ์บอกว่าแขนหล่นครับแขนหล่น
ผู้จัดนะครับแล้วก็เนนแอร์ด้วยครับผมขอมอบให้กับ
อะไรแม่มันสะกิดหนูหนูใจไม่ดีเนี่ย
เน็บ เมื่อกี้กูไปเข้าห้องน้ำแล้วพวกมึงทิ้งกูแล้วเขาก็บอกว่าพวกมึงมาอยู่ตรงนี้แล้วกูก็นึกว่าตาลต่อยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเรียบร้อย
นะครับคุณครับผมครับคุณครับ
แบบแขนหลุด
เสียงปรบมือ ครับผมบนเวทีครับ
เออกูก็นึกว่าเป็นตาลกูช็อกมากสรุปอี
ครับผมนะครับขอบคุณ
ถูกใจ
เกมบอกว่ายังไม่ต่อย โล่งแล้วผู้จัดการกูก็ไม่รับสาย
ได้ที่ปรึกษา
เขาก็ได้ที่กันเท่านี้
แล้วกูขี้อยู่อีฟก็ถามว่าอยู่
พอดีเลยมาแรก
ไปบ่เอากินซะ
ไหนกูกูก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่ขี้แล้ว
พี่มนุษย์ต่างดาวครับพี่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยครับพี่น้องครับ
ตามหาเจอแล้ว ตอนเนี้ยคนเครียดกว่ากูอ่ะคือนี่
อุบัติเหตุนะครับ
มาด้วยหัวใจอุบัติเหตุครับ
ทำสมาธิอยู่
และคู่ต่อไปนี้ทุกท่านอย่างนี้เป็นคู่ที่ทุกท่านรอคอย
เป็นคู่ไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ
เป็นคู่ไฮไลท์ของงานนี้เป็นคู่เอกนำรายการท่านนี้คือ
เหมือนกำลังจะประกาศจับมือรับมง
มาด้วยใจนะครับ สองท่านนี้คือมาด้วยใจ นะครับ ปรบมือต้อนรับเมกอภิสิทธิ์ตอนนี้ดีซี
ตาล ลายสยาม
ไหทองคำ
นอกสังเวียนเราคือพี่น้องกันบนสังเวียนใส่เต็มที่
ลูกสายกองดินขอขอขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วย
คุณเก่งนี่
โอ้ขออภัยด้วยอายนะ
นี่แหละผมบอกอย่ามองอย่ามองผู้หญิงอย่ามองผู้หญิงเนี่ยแหละสตรีที่อยู่กับนี้กับตัว
นักมวยนะครับ จากพี่ตาลในสยามครับครั้งแรกเลยนะครับกับมวยไทย นะครับ อันเจี๊ยบ
โอ้ ถ้าโดนตาบส่วงไม่บาดเจี๊ยบหน้าขวาเนี่ย ดูลีลาการไหว้ครูกับน้องตาลอาสยามน้องตาล ลายสยามนะครับไหทองคำขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ
ยกที่หนึ่งชก
เฮ้ยเตะ นี่ อย่าให้เม็กเตะบ้างนะเตะแล้วเห็นไหมบอกแล้วไงทีบ ทีบ เฮ้ยเตะเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะว่าไงเขาเอ้ยหกหก
โอ
กรรม้การรัชพรดาราพันธ์ตาลสู้ไหมตาลสู้ตาลสู้ เตะขวาเฮ้ยเมกเอาจริงเหรอวะเฮ้ยเมกเอาจริงเหรอเมกว่ายังไงตาลเตะขวาตาล
เก็บกดมาจากเวที
ย้ำเย็บซ้าย
โอ้คุณอภิสิทธิ์นี่ เก็บกดมาจากเวทีเลยครับ
โอ้นะครับนี่เอา
ยังอยู่ที่ยกที่หนึ่งนะครับ
ยกแรก ตาลไม่ได้ย่อท้อนะครับเมกว่าไงตาลเขา
เดินไปครับ
เขา มา สู้กันมาสู้กันมามาตาลมา เอ้เตะขวาขวาซ้ายซ้าย ตาลตาล สู้เขาหำสู้เขาเตะซ้ายเตะมาเตะเตะขวาตาลตาล สู้เขาหำสู้เขา เป็นไงครับไม่ ตาลปัดสวนเตะตาลเตะถีบ นะครับเห็นว่าจะ ยังเพิ่งยกแรกนะครับตาลยังไม่ทำอะไรนะครับนี่ตาลยัง อยู่ยกได้หนึ่งครับตบมือตบมือ
หมดยกที่หนึ่ง
โอ้ได้ใจนะครับได้ใจ
ร้องไห้เลย
จะเห็นได้ว่าพวกเราต่อยกันจริงครับอยู่บนเวทีเราก็ต่อยจริง
มายกที่สองพี่ตาลายสยามเป็นคนเดินเกมบ้าง
ขวา เย็บซ้ายไป ไป หลับเฉยๆนะครับนะ เอาแล้วครับ เบรกเย็บซ้ายต่อยขวาตาลว่าไงตาล เตะขวา เตะซ้าย อย่าหมดนะเม็กอย่าหมดนะเม็กเดินแข้งเอ้ย เอา
ต่อยขวามา เตะขวามา
เอาหันหลังให้แล้วหันหลังเม็กหันหลังให้แล้วเอ้ยโดนจิ้ม
ต่อยขวาไป
ต่อยขวา
มากลางเวทีสู้กันต่อ
อย่าหมดนะเม็กอย่าหมด
ครับแม่เตะขวาได้
เย็บซ้ายเตะขวาไป
หมดยกที่สอง ผมนิยมกับคุณซองดูฮีนี่ เติมไปกันซะเหลือเกิน ต้องแจกน้ำใจกันบนเวทีแล้วครับ
เอานะครับนี่ ยัง
เบาหมัดแล้วครับผมพี่ตาครับตั้งรับไอ้ ตาลลายสยามไหทองคำยังเดินเข้าต่อครับ สุดยอดหัวใจครับผมพี่ตาลลายสยามครับ
เอ้ย ว่าไงตาลตาลไม่ยอมลงไม่ยอมนอนนะครับตาล
แจกน้ำใจกันเลยครับแม่
โอ้ยแจกหัวใจครับแจกหัวใจ สุดยอดทั้งสองคนนะครับนะ
ครับก็ขอบคุณเสี่ยสมานนะครับขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี ของน้องเมฆของพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ดีใจมาก โอกาสหน้า มาอีกแน่นอนไม่พลาดแน่นอนครับ
ขอบคุณน้องตาลลาสยามครับขอบคุณน้องตาลสยามนะครับ
มันในเนี้ย เจ็บแทนเออมันเจ็บแทนแต่ก็เก่งมาก เก่งมากเป็นไงบ้างคะ
เจ็บครับไอ้เหนื่อยไม่เท่าไรหรอกเจ็บมากกว่า
แล้วพี่โดนตีนไปหลายตีน
นี่โดนเข้านี่เลยดอกหนึ่งอะเห็นปะ
พรุ่งนี้เคี้ยวข้าวไม่ได้อะ
ดูตรงดูตรงนี้ดิเนี่ย
เออไม่อะ
มันเตะแรงมากเลยอ่ะก็วันนี้นะคะผลออกมาแล้วก็คือแบบแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือไม่ว่าจะแพ้จะชนะยังไงก็ก็รักเหมือนเดิมก็รักเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้ที่รักเสมอเก่งมากแล้วค่ะท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ หยอง
อุ้ยนมใหญ่มาก
หยอง อ่ะคือเอาภาพ
นมใหญ่มาก แม่ขอที่แปะนมหน่อย ขอที่แปะนมให้น้องหน่อย โปรโมทค่ายมวยหน่อยค่ะ
หลายคน <laughs> ค่ายมวยผมก็เป็นค่ายมวยลูกทางดินครับผมอยู่มีนบุรีครับผมเป็นค่ายมวยที่รับฝึกสอนทุกวันแล้วก็มีเป็นรายอาทิตย์แล้วก็รายวัน
อ่ะอยู่มินบุรีนะทุกคน
ครับผม
แชมป์โลก
<laughs>
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ก็คือพี่น้อง
เคยต่อยแล้วแบบเป็นแผลเยอะสุดคือตรงไหน
เคยครับตรงตรงตรงนี้ตั้งแต่สมัยที่ยังต่อยมวยอยู่แต่แตกเยอะที่สุดยี่ยี่สิบเก้าเข็ม ใช่